อีกภาคหนึ่งของปมปัญหากรณีปริญญาของคุณหมอเกศนะครับที่ผมบอกว่าแหม่ยิ่งเปิดยิ่งยุ่งแล้วก็ยุ่งพอๆกับยุงตีกันเนี่ย
ครับ ฮะ
พี่โก้พาไปดูหน่อยซิว่า
ก็อย่างที่บอกอ่ะจะเอาชนะคำโกหกได้มันต้องเป็นคำโกหกที่ใหญ่กว่ามันก็โกหกโกหกกันไปโกหกกันไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้มันยิ่งมันยิ่ง
ฮะ อืม ครับ
go so big อ่ะ
ครับ
ฮะ
แล้วมีภาพออกมาเยอะแยะเลยนะคุณหมอไปตรงนั้นไปตรงนี้แล้วก็ใส่ครุยที่นั่นใส่ครุยที่นี่แล้วก็อุ้ยแม่คุณหมอก็เวลาไปไหนคุณหมอจะขึ้นในเฟซในเพจของตัวท่านเอง
ฮะ ฮะ นี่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 
อ่าอันนี้จะไปสอนหนังสือ
อันนี้ไปธุรกิจบัณฑิตแล้วก็บอกว่าจะไปสอนหนังสือไปเลคเชอร์อะไรเงี้ยเด็กเงี้ยนะไปเป็นอาจารย์พิเศษเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่พอดีวันนั้นมันซ้อมดับเพลิง
อ่า ครับ มหาวิทยาลัยเขาชี้แจง
ฮ่าฮ่า
คุณหมอมาซ้อมดับเพลิงใช่ไหมเออเอา
ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วหมอเป็นตัวแทนหมอเป็นตัวแทนทางด้านอะไรล่ะ เอ่อเขาเรียกอะไรนะคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ
ครับ
แล้วก็ยืนยันว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นตำแหน่งวิชาการใดๆของธุรกิจบัณฑิตนะอืม
อืม ครับ
ก็อย่างเงี้ยมันก็จะต้องโกหกใหญ่กว่าขึ้นไปอีกแล้วนะฮะมันก็ไปกันใหญ่อะสินะฮะอืม
ครับ ฮะ ครับ
ก็อันเนี้ยก็ปรากฏว่ามันสืบเนื่องจากมันไปพัวพันแบบไม่สร้างสรรค์กับพี่แป้งเขาด้วยใช่ไหมฮะแล้วมันก็มีโปรไฟล์ที่
ครับ
พี่แป้งเนี่ยพูดถึงชายผู้นี้ขึ้นมา
ในงานเลี้ยงเมื่อคืนน่ะสินะยืนคุยด้วยอารมณ์ที่ผ่อนคลาย
ฮะ ฮะ ฮะ
นะก็จริงๆอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นว่าเหมือนกับพี่สอนน้องคำว่าพี่สอนน้องก็คือผู้กองธรรมนัสท่านก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการศึกษาแห่งนี้อยู่ด้วยก่อนหน้านี้
อ่า
วันนี้คุณหมอเกศพอเปิดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาคนก็โยงไปถึง ผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าท่านก็แนะนำคุณหมอเกศที่ผมนำมาใช้คำว่าพี่สอนน้องว่าอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์สถาบันการศึกษาเขาเลยให้ไปโทษนะคณาจารย์ใครต่อใครที่ เป็นผู้ติดต่อประสานงานเรื่องนี้นักข่าวก็ถามแหละรวมถึงดร.สุขุมพงศ์ใช่ไหมครับ
อืม
พี่แป้งนะผู้กองธรรมนัสก็บอกเนี่ยด็อกเตอร์นี่แหละตัวดี <laughs> ดูเหมือน
ตัวดีเลยนะ
ดูเหมือนจะเอจะฝังใจอะไรด้วยหรือเปล่า
ฮะ
นะนะก็แต่วันนี้มาตอบคำถามที่ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งก็ ไม่ทราบว่าจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาคนเดียวกันกับของคุณหมอด้วยหรือเปล่า
น่าน่าจะคนเดียวกันนะฮะก็คือดร.สุขุมพงศ์ชานุวงศ์นะปัจจุบันนี้เป็นอุปนายกสมาคมนิติธรรมหรรษาชื่อแปลกๆเนาะ
<laughs> ครับ ครับ อืมแปลกนะฮะ
นิติธรรมหรรษานะฮะ
นิติกฎหมายเนี่ยนะครับ
สมาคมชื่อแปลกแต่นี่ผมพยายามไปถอดก่อนจะไป อาจารย์สุขุมพงศ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมก็พยายามไปถอดก่อนว่าเอ๊ะสมาคมนิติธรรมหรรษานี่มันชื่อแปลกจังแฮะ
ครับ
มันที่มาที่ไปเป็นยังไงก็ความปรากฏว่าสมาคมนิติธรรมหรรษาเนี่ยนะนายอยู่ที่ปทุมธานี
ครับ
รับจดทะเบียนจัดตั้งยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกสี่
อืม
มีรองศาสตราจารย์ชื่อดร.นิติการธรรมหรรษากลเป็นนายกสมาคม
โอ้ ครับ
ผมก็เลยมานั่งดูอ๋อ นิติ
ธรรมหรรษา
ธรรมหรรษา มาจาก
มาจากนามสกุล
มาจากนายกสมาคมนิติการธรรมหรรษากล
อืม อ๋อครับ
แกก็เลยตั้งสมาคมชื่อนิติธรรมหรรษา
อืม
เออง่ายดีเนาะ
ครับ ง่ายดีฮะ
อืม แล้วก็เนี่ยทางคุณอาจารย์สุขุมพงศ์เนี่ยแกก็ไปเป็นอุปนายกอ่ะ
ครับ โอ้
นะฮะแล้วก็แกก็ยอมรับนะว่าแกเนี่ยเป็นคนติดต่อเรื่องราวพวกเนี้ยนะแกบอกว่า เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของหมอเกศนะฮะเปลี่ยนสมัยเนี่ยนะใน
อืม
ในตอนนั้นเนี่ยแกให้คำแนะนำนะยืนยันว่าวุฒิการศึกษาที่ได้มาทั้งหมดเป็นของจริงอันนี้อันนี้สุขุมพงศ์ว่าเลยนะ
ครับ ครับ
จบจริงไม่ได้ซื้อปริญญามหาลัยที่จบก็ไม่ใช่มหาลัยห้องแถวและเตรียมดำเนินการคดีกับพวกที่บูลลี่ทั้งหมดนะ
อืมครับ
แกบอกว่าแกเนี่ยเป็นคนตั้งแต่สมัยหมอเกศเรียนปริญญาโท
ครับ
แกเป็นประธานตรวจวิทยานิพนธ์ให้แล้วก็ช่วย้แนะนำภาษาอังกฤษให้
โอ ครับ
ส่วนไอ้ California University เนี่ยนะฮะแกก็บอกว่าใช่เป็นมหาลัยที่ประเมินเกรดประเมินวุฒิการศึกษาแล้วก็มีสิทธิ์มอบปริญญาตรีโทเอกหรือเทียบเท่าให้ดำเนินการมาแล้ว ยี่สิบสอง ปีได้รับการ รับรองตรงจากกระทรวงศึกษาของสหรัฐโดยไม่ผ่านสมาคมหากไปค้นข้อมูลไม่พบชื่อ
ครับ
หรอกนะเพราะว่าเอ่อมันเป็นกึ่งกึ่งเอ่อเอกชนนะฮะอืม
อืมครับ
แล้วก็ เอ่อถ้าบอกว่าไม่ดีผิดกฎหมายเนี่ยคงโดนสั่งปิดไปแล้วมั้งนะฮะแกว่าอย่างนั้นนะฮะ
อืม
แล้วแกบอกเรื่องของการเรียนไม่ต้องเดินทางไปที่มหาลัยก็แค่ทำรายงานส่งตีพิมพ์บทความใน วารสารวิชาการวิทยานิพนธ์ซึ่งแกก็ให้หมอเกศทำรายงานหลายหัวข้อ
ครับ
เช่นเรื่องของเอ่อ กลยุทธ์การจัดการองค์กรหรือเรื่องของธรรมาภิบาลนะฮะแล้วก็บอกไม่ได้เอาวุฒิจากมหาลัยในไทยไปเทียบวิทยุ วุฒิปริญญาเอกแต่เป็นการยื่นเรื่องไปส่งรายงานเทียบรายวิชาทำงานวิจัยเพื่อเทียบและยื่นคำร้องเพื่อขอรับวุฒิปริญญาเอก แสดงว่าแกต้องมีมีมีไอ้ paper ส่ง
ครับ
ซึ่งมันไม่ง่ายขนาด
paper ที่ไปตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการอะไร
นั่นน่ะสิ
หลายๆภาษานั่นนะครับ
ฮะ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 แล้วแกก็เคลมว่าแกเป็นอาจารย์มหาลัยสอนในมหาลัยหลายแห่งอยู่ในอเมริกาหลายปี
ครับ
ไม่ได้รับจ้างทำวิทยานิพนธ์แต่เป็นคนตรวจทานปรับภาษาอังกฤษก็เลยมีค่ารับจ้างทำวิทยานิพนธ์เอ้ยค่าตรวจนะค่าตรวจวิทยานิพนธ์
อืม ครับ
อ่าแกบอกวันวันหนึ่งนี่เดือนหนึ่งนี่แกตรวจเป็นสิบสิบวิทยานิพนธ์เลย
โอ้โห
แต่ไปดูประวัติลึกเข้าไปอีก
ครับ
แกเคยโดนมหาลัยมหิดลปลดจากงานนะโดยเนื่องจากว่ามีการอ้างอิงข้อความผิดหลักสากลไม่ใส่เชิงอรรถและอัญประกาศอะไรก็ไม่รู้ละแล้วก็ปรากฏว่า
อืม
ลงโทษปลดออกจากความเป็นอาจารย์มหาลัยมหิดล
ครับ
ตั้งแต่นู้นสองห้าหกหนึ่งนะฮะแล้วแกก็สู้และที่สุดแกชนะนะ
โอ้ ครับ
นะฮะก็ศาล ให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวแล้วก็จะเรียกค่าเสียหาย สองล้านแต่ปัจจุบันนี้อยู่ในชั้นศาลปกครองสูงสุดก็พูดง่ายอุทธรณ์นะฮะ
ครับ อ่ะก็นี่คือดรสุขุมพงศ์ที่เข้ามามีบทบาทมีส่วนใน
ฮะ
ดีกรีมีอะไรด็อกเตอร์กับสถาบันการศึกษาตรงนี้ของคุณหมอเกศกมล
ฮะ
และก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าให้สัมภาษณ์เมื่อคืนว่านี่แหละตัวดี
อื
<laughs> เออน่าจะคนเดียวกันนะครับ
ม ฮะแต่ก็ตอนนี้ก็หมอเกศแกก็จะพยายามเอ่อไม่ไม่ไม่ให้สัมภาษณ์แล้วมั้ง
เมื่อวานคุณหมอไปที่สภา
ฮะ
นะเห็นว่าตามข่าวไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมอพอไปยื่นเสร็จปุ๊บคุณหมอก็ออกอีกด้านหนึ่งไปทันที
อืม
แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยเอาละก็คงยังคงความเป็นบุคลิกของคุณหมอเกศนะคือไม่หนีไงนักข่าวบอกขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะคุณหมอนะนะก็หันมาปุ๊บคุณหมอก็ฉีกยิ้มก่อน
อืม ฉีกยิ้มหน่อยอ่า
อ่า ยิ้มแบบในข่าวผมไม่ได้เห็นนะครับข่าวก็บอกว่า
ก็ยิ้มงั้นแหละ
อ่ะคุณหมอก็ส่งยิ้มหวานให้
อืม
อ่า แล้วก็ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์ยังไม่สะดวกช่วงนี้
ครับ
อ่ะนี่ก็เป็นเป็นอีกตอนหนึ่งของเรื่องราวคุณหมอเกศ
อืม
นะครับที่ตอนนี้ก็มีเยอะแยะแหละครับข้อมูลคุณหมอโดยเฉพาะจากสถาบันตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างคุณหมอไปยืนอยู่หน้าสถาบันที่ต่างประเทศบ้างออกมาเยอะแยะแต่ส่วนใหญ่ภาพ
เนี่ยรู้สึกไปพาดพิงออกฟอร์ดด้วย
ออกฟอร์ดด้วย
<laughs>
นะฮะแต่ล้วนแล้วแต่เป็นภาพที่เขาเอามาจากเพจของคุณหมอทั้งสิ้นแสดงคุณหมอได้มาแล้วก็มาโพสต์เองอย่างเมื่อสักครู่ที่ถ่ายรูปที่ไป
อืม ฮะ
ที่ธุรกิจบัณฑิตเนี่ยคุณหมอก็ขึ้นเพจของคุณหมอเองนะครับจนกระทั่งสถาบันการศึกษาเขาก็ต้องออกมาชี้แจง
ครับ อืม